เขาบอกว่า ตอนนี้เขางานยุ่งนะ แทบจะไม่มีเวลาเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเป็นเขาก่อนนะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ รีเซ็ตก่อน เขาฝากบอกกันว่า ฉันรู้ ฉันเนี่ยงานยุ่งมากๆนะ ตอนเนี้ย ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันเองเนี่ยรู้ว่าเธอไม่พอใจ ที่ฉันไม่มีเวลาให้ ที่ฉันไม่ค่อยสนใจเธอ จริงๆอ่ะ เธอก็คงจะลังเลแหละว่าความรักครั้งเนี้ยจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดี เธอคงเสียใจมากๆ เธอคงรู้สึกผิดหวัง กับ การไม่มีเวลาของฉัน กับการดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจ ในความรักความสัมพันธ์ของเธอเท่าไหร่ จริงๆฉันอยากจะบอกเธอนะว่าฉันเองเนี่ยก็แค่แบบงานยุ่ง ไม่ใช่ว่าจะละเลยหรือไม่สนใจเธอขนาดนั้นนะ ก็อยากให้เธอเข้าใจ จริงๆฉันแค่อยากจะบอกเธอว่าฉันก็แค่ งานยุ่ง ไม่มีเวลาจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะละเลยหรือไม่สนใจเธอขนาดนั้น ฉันเองก็สนใจ แล้วก็ไม่ได้อยากให้เราห่างกัน เพียงแต่ว่าฉันเองอยากจะรีบเคลียร์งานเพื่อที่จะได้มีเวลาในการพักร้อน ได้ได้พาเธอไปเที่ยวก่อนประมาณกลางปีนี้ เอ่อ เช่นเดือนหก เดือนเจ็ด ปีนี้ ก็อยากจะมีเวลาพาเธอไปเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ย อดทนอีกนิดได้ไหม ฉันรู้ว่าเธอเองเนี่ยอาจจะแบบไม่สบายใจไม่พอใจแหละ แต่ช่วยช่วยอดทนหน่อยนะ อีกไม่กี่เดือนเอง เดี๋ยวเราก็ค่อยไปมีโมเมนต์ไปเที่ยวด้วยกัน ฉันก็จะกลับมาดูแลเธอ กลับมาให้ความสนใจ กลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันดีเหมือนเดิม แต่ขอแค่เวลาตอนนี้เอง ฉันเองเนี่ยก็อยากพาเธอไปเที่ยวต่างประเทศ ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการเก็บเงิน มันต้องใช้เงินเยอะ ก็อยากให้เธอเข้าใจ ว่าฉันทำไปเนี่ยก็เพื่อความสุขของเธอ เพื่อความสุขของเรา แล้วก็หวังว่าเธอจะเข้าใจ เพราะว่า มันคือสิ่งที่ฉันอยากจะทำให้เธอจริงๆ อยากจะทำให้เธอเนี่ยได้มีช่วงเวลาที่พิเศษ ช่วงเวลาที่มีความสุข หรืออยากจะพาเธอไปไหนที่เธอไม่เคยได้ไป หรือยังไม่ได้ไป หรือเรายังไม่ได้ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ฉันยืนยันนะว่าฉันยังรักเธอมากๆ และยังอยากดูแล อยากสนับสนุน อยาก support อยาก take care เธอ เพียงแต่ว่า ขอเวลาช่วงนี้ได้ไหม แค่ช่วงนี้เอง แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ย จะมาให้เธอบ่นให้เธอว่า หรือเธออยากจะทำอะไรฉันลงโทษอะไรก็ได้ แต่ว่าณตอนนี้ อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งผิดหวัง อย่าเพิ่งเสียใจ โปรดรับรู้ไว้ว่าฉันทำเพื่อเธอ เนี่ย ฉันก็พยายามง้อ พยายามคุย เธอเองก็แบบไม่สนใจ เคือง เธอเองก็แบบไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพยายามจะสื่อ จริงๆฉันอยากให้เราเนี่ยเข้าใจกันมากกว่านี้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจกันความรักความสัมพันธ์ของเราในอนาคตเนี่ย มันจะไปด้วยกันลำบาก ฉันเองก็พยายามชัดเจนหรือฉันเองก็ชัดเจนที่สุดแล้ว รู้ว่าเธอคงเหนื่อยแหละ แต่ฉันเองเนี่ยก็อยากให้เธอรู้ว่าฉันเองก็เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยในที่นี้คือฉันทำงานทุกวันนี้ก็เหนื่อย ฉันทุ่มเทหรือฉันห่างไกลจากเธอหรือไม่มีเวลาให้เธอเนี่ย ฉันเองก็เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าฉันเองก็อยากแลกมาด้วยความสุขของเราในอนาคตอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อดทนหน่อยนะ เออ ไม่ต้องใจ ไม่ต้องใจร้อนอะ คือโกรธได้ แต่ว่าอย่าใจร้อนได้ไหม คือที่ฉันสื่อมาเนี่ย ฉันก็คือหวังว่าเธอจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันบอก ในสิ่งที่ฉันพูด ฉันก็หวังว่าเธอจะเข้าใจมันจริงๆ